Smart Trade กับ Classic Gold โทร 026180808 เข้ามาพูดคุยครับกับคุณพันงามอารยวุฒิผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยบริษัท Classic Gold Futures จำกัดนะครับสวัสดีครับคุณพันงามครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณบรรพต
ครับทิศทางของราคาทองคำดูเหมือนว่าจะยังเป็นลักษณะการทรงตัวซะมากกว่านะครับล่าสุด 1,300 เหรียญ 90 เซนต์ต่อทรอยอนซ์ 2-3 วันนี้นะครับมีบางช่วงตอนที่หลุด 1,300 เหรียญแต่ว่าสุดท้ายก็จะกลับขึ้นมาได้วันนี้เอาอยู่ไหมฮะ
ค่ะเราก็มองว่าราคาทองคำแกว่งตัวในลักษณะ sideway นะคะก็อยู่ในกรอบนะคะถ้าเป็นสำหรับวันนี้เนี่ยก็อยู่บริเวณ 1,285 ถึง 1,315 นะคะนี่ก็จะเป็นกรอบที่ เราตั้งไว้นะคะโดยแนวรับแรกจะอยู่ที่บริเวณ 1,290 นะคะแล้วก็ถัดมาที่บริเวณ 1,285 นะคะส่วนแนวต้านจะอยู่ที่บริเวณ 1,310 แล้วก็ถัดมาที่บริเวณ 1,315 ในช่วงนี้ก็แกว่ง sideway ออกทางด้านข้างนะคะโดย อยู่บริเวณเส้น moving average 200 วันนะคะทิศทางยังไม่ชัดเจนนักนะคะถ้าหากว่าปรับตัวลดลงมาเนี่ยก็จะมีแนวรับหลักที่บริเวณ 1,276 นะคะซึ่งเป็นโลในรอบที่แล้วนะคะส่วนถ้าการปรับตัวขึ้นเนี่ยก็จะมีแนวรับหลักที่แนวต้านหลักที่บริเวณ
ครับ
1,325 ถึง 1,330 นะคะในช่วงนี้ก็ให้ trading ในกรอบแนวรับแนวต้านไปก่อนนะคะ
ครับ
โดยปัจจัยในช่วงนี้เนี่ยที่เป็นปัจจัยกดดันก็คือการปรับตัวขึ้นของตลาดหุ้นสหรัฐนะคะก็คือในช่วงนี้เนี่ยราคาทองคำกับตลาดหุ้นเนี่ยจะเป็นในทิศทางตรงกันข้ามถ้าตลาดหุ้นปรับตัวขึ้นนะคะราคาทองคำก็จะได้รับแรงกดดันนะคะโดยนั้นคุณอาจจะเคลื่อนย้ายเงินไปลงทุนในตลาดหุ้นแต่ถ้าหากว่าตลาดหุ้นพักตัวเนี่ย ก็จะช่วยหนุนราคาทองคำได้นะคะโดยปัจจัยที่หนุนตลาดหุ้นก็คือตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาดีนะคะอย่างเช่นยอดผลผลิตภาคอุตสาหกรรมที่เพิ่มขึ้น 0.7% อันนี้มากกว่าคาดนะคะแล้วก็อัตราการใช้กำลังการผลิตที่เพิ่มขึ้นระดับ 79.2% ก็มากกว่าคาดก็เป็นลักษณะของ การหนุนในตลาดหุ้นนะคะแต่ว่ากดดันใน ราคาทองคำส่วนสถานการณ์ในยูเครนก็ยังไม่มีความรุนแรงเกิดขึ้นนะคะก็เลยทำให้ไม่เป็นปัจจัยที่สนับสนุนราคาทองคำในช่วงนี้ส่วนปัจจัยในประเทศก็คือค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นมานะคะก็จะกดดันราคาทองคำในประเทศได้นะคะ
ครับแต่ว่าถ้าดูจากถ้อยแถลงของคุณเจเน็ตเยเลนเมื่อวานนี้ก็ให้สัมภาษณ์อยู่เหมือนกันนะครับโดยมีมุมมองนะครับว่าน่าจะเป็นลักษณะการคงอัตราดอกเบี้ยไปอีกสักระยะหนึ่งจากก่อนหน้านี้เนี่ยก็เป็นลักษณะของคำพูดที่ว่าประมาณสักปีหน้าเนี่ยก็น่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วแล้วก็สร้างแรงกระเพื่อมไปที่ทิศทางของราคา เรื่องของการลงทุนในแทบจะทุกสินทรัพย์เนี่ยนะฮะพอเมื่อวานนี้เป็นลักษณะของคำพูดว่าน่าจะคงอัตราดอกเบี้ยไปสักระยะหนึ่งเนี่ยตรงนี้มันจะส่งผลกระทบต่อทิศทางราคาทองคำยังไงฮะ
ค่ะนี่ก็จะช่วยหนุน ทุกๆตลาดนะคะ ทั้งตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดทองนะคะ ก็คือทางเฟดยังไม่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ แต่ในช่วงแรกนี่ก็ช่วยหนุนตลาดหุ้นก่อนนะคะ ถ้าจะเมื่อใดที่ตลาดหุ้นพักตัวเนี่ยนักลงทุนก็จะเคลื่อนย้ายเงินมาลงทุนในสินทรัพย์อื่นรวมถึงตลาดทองคำด้วยนะคะ
ครับ
ก็อันนี้ก็ยังเป็นปัจจัยบวกกับราคาทองคำนะคะ รวมถึง ทาง BOJ แล้วก็ ECB นะคะธนาคารกลางญี่ปุ่น แล้วก็ธนาคารกลางของยุโรปนะคะ ก็ยังมีแนวโน้มที่จะอัดฉีดเงินเข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ นี่ก็จะช่วยให้ทั้งตลาดหุ้นตลาดทองแล้วก็ตลาดสินทรัพย์อื่นๆเนี่ยยังมีแนวโน้มที่จะเป็นขาขึ้นได้อยู่ค่ะ
ครับครับได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับคุณพันงามครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ